ครับ เอ่อตัวนี้เป็นไฟฉายจีนนะครับ ลูกค้าส่งมาโมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดใหม่ เปลี่ยนแล้วก็โม driver ใหม่นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่าน สองหกหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนนะครับ เปลี่ยนหลอดเป็น เอส เอส ที สี่สิบ ไม่ดีโดมนะครับ ทีแรกจะทำให้แรงกว่านี้ ทำแรงกว่ากว่าเดิมนะครับ ใส่จะใส่หลอด ห้าสิบจุดสอง มันติดตรงที่ว่า ตัวโคมเนี่ย ตัวไฟฉายเนี่ยระบายความร้อนไม่ดีนะครับ เลยทำให้ เอ่อทำแรงมากๆไม่ได้นะครับ เพราะหลอดจะไหม้ก่อนนะครับ ก็เลย ทำได้แค่นี้นะครับ เป็นหลอด เอส เอส ที สี่สิบ ไม่ดีโดม แล้วก็โม driver เพิ่มกระแสเข้าไป แสงอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ โดยประมาณ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงกัน ดูโหมดกันครับ นี่โหมดหนึ่ง เอ่อ ผมลืมบอกไป หลอดที่ใช้เป็น เอส เอส ที สี่สิบ แสง ห้าพัน เค แสง ห้าพัน เค นะครับ แสงแนวธรรมชาติ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้มีสามโหมด สอง สาม แล้วก็โหมดสี่เป็น strobe double click โหมดหนึ่ง สอง สาม double click เป็น strobe นะครับ โอเค เดี๋ยวดูแสงกันครับ นี่นะครับ หน้าบ้านที่เดิม แสงไฟสองข้างทาง สว่างนะครับ สว่างเยอะ พอสมควร อยากเห็นลำแสงชัดๆก็ หาที่มืดๆนะครับ หาที่มืดๆเล่นนะครับ จะได้เห็นลำแสงชัดๆ เดี๋ยวรอให้รถไปสักพักหนึ่ง ขับรถเหมือนจะเมา <laughs> ปืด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  โอเคครับ หมดหนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ อยากเห็นลำแสงชัดๆก็ หาที่มืดๆนะครับ พอดีผมหน้าบ้านผมมีแต่ไฟแต่เสาไฟฟ้าเพียบเลย แถมเป็นหลอด แอล อี ดี รุ่นใหม่ด้วย สว่างจ้า โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ สต็อป โอเคนะครับ